สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Luna Rabbit Channel นะคะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับบ้านกริฟฟินดอร์ค่ะ เป็นทั้งตัวของผู้ก่อตั้งแล้วก็ตัวของบ้านเลยนะคะ เอาล่ะ เราไปฟังกันเลยดีกว่า กริฟฟินดอร์คือบ้านที่รวมคนกล้าและบ้าบิ่นที่สุด ยกตัวอย่างเช่นอัลบัส ดัมเบิลดอร์ พ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของแฮร์รี่ และเคยอยู่บ้านกริฟฟินดอร์มาก่อน ศาสตราจารย์มักกอนนากัล และศาสตราจารย์มาทิลดา วีสลีย์ แฮร์รี่พอตเตอร์ เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ และรอน วีสลีย์ ก่อนอื่นเราจะมารู้จักกับผู้ก่อตั้งกริฟฟินดอร์กันก่อนเลยค่ะ เขาก็คือกอดริก กริฟฟินดอร์ คือหนึ่งในสี่ผู้ก่อตั้งฮอกวอตส์ ผู้ก่อตั้งบ้านกริฟฟินดอร์ ลักษณะนิสัยของคนในบ้านเนี่ย แทบจะถอดอุปนิสัยของกอดริก กริฟฟินดอร์มาเลยนะคะ เขาเชื่อว่าบุคคลใดก็ตามแม้แต่มักเกิลที่มีเวทมนต์ควรได้รับการเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ เช่นเดียวกับโรวีน่าและเฮลกา ทว่าขัดแย้งกับเพื่อนสนิทของเขา ซาลาซาร์ สลิธีริน ที่คิดว่าการเรียนเวทมนต์ควรมีการคัดกรองที่เข้มงวดขึ้น ด้วยการสงวนไว้เฉพาะเลือดบริสุทธิ์เท่านั้น จึงทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงจนเป็นสาเหตุที่สลิธีรินทิ้งโรงเรียนไป ตัวของกอดริก กริฟฟินดอร์นะคะ เกิดในช่วงยุคกลาง เกิดที่หมู่บ้านกอดริกฮอลโลว์ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษ และหมู่บ้านกอดริกฮอลโลว์ก็ตั้งชื่อตามเขาค่ะ ตัวกริฟฟินดอร์เนี่ยเป็นพ่อมดที่มีความกล้าหาญ มีศักดิ์ศรีในยุคสมัยของเขาเนี่ย การต่อสู้ในหมู่พ่อมดและมักเกิลนั้น พ่อมดจะใช้ดาบมากกว่าไม้กายสิทธิ์ค่ะ กอดริก กริฟฟินดอร์มีทักษะในการใช้ดาบ ซึ่งเป็นการต่อสู้อย่างสามัญได้อย่างยอดเยี่ยมเลย เรามาพูดถึงสมบัติของกอดริก กริฟฟินดอร์กันดีกว่า เป็นดาบซึ่งประดับด้วยทับทิม ตีขึ้นโดยกษัตริย์กอบลินนามว่ากษัตริย์แร็กนกที่หนึ่ง ตีขึ้นเพื่อกอดริก กริฟฟินดอร์โดยเฉพาะ เมื่อเขาตีดาบเล่มนี้เสร็จก็กระหายอยากได้เป็นเจ้าของเสียเอง จึงแสร้งว่ากริฟฟินดอร์ขโมยดาบนั้นไปจากเขา และส่งต่อความเชื่อผิดๆในหมู่กอบลินว่าดาบเป็นของเขา แต่แท้จริงแล้วกอดริก กริฟฟินดอร์คือเจ้าของดาบโดยชอบธรรม ความพิเศษของดาบนี้คือความสามารถในการดูดซับพลังใดๆก็ตาม เพื่อเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้กับตัวมันเอง เรามาพูดถึงสมบัติชิ้นที่สองกันดีกว่าค่ะ หมวกคัดสรร เดิมแล้วหมวกคัดสรรเนี่ยเป็นสมบัติของกอดริก กริฟฟินดอร์นะคะ เขาใช้มันเป็นสิ่งประดิษฐ์เวทมนต์สำหรับการคัดสรรนักเรียนไปยังบ้านต่างๆ โดยสามผู้ก่อตั้งที่เหลือก็เข้าร่วมกันร่ายเวทมนต์ใส่หมวก เพื่อให้แน่ใจว่าในการคัดสรรนักเรียนแต่ละครั้ง หมวกคัดสรรจะนำนักเรียนไปถูกบ้านจริงๆ ต่อมาเราจะมารู้จักกับหอคอยบ้านกริฟฟินดอร์กันนะคะ อย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์หรือว่าในเกม harrypotter เนี่ย ทางเข้าห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์จะถูกซ่อนไว้หลังภาพเขียนของสุภาพสตรีอ้วน ตรงโถงทางเข้าอันแสนวิจิตรของกริฟฟินดอร์ วิธีการเข้าหอก็คือจะต้องคอยบอกรหัสผ่านที่ถูกต้องของสัปดาห์นั้นๆ ให้กับสุภาพสตรีอ้วน ไม่เช่นนั้นก็ต้องรอทั้งวันจนกว่าจะมีนักเรียนคนอื่นผ่านมาและบอกรหัสผ่านให้ บ้านกริฟฟินดอร์ตั้งอยู่ที่หอคอยกริฟฟินดอร์ และเดินมาด้านในก็จะได้รับการต้อนรับด้วยกองไฟที่ลุกโชนจากเตาผิง เก้าอี้บุนวมแสนสบาย และทิวทัศน์อันยอดเยี่ยมจากหน้าต่าง หอนอนสามารถขึ้นไปได้ด้วยการปีนบันไดวนซึ่งทำจากไม้มะฮอกกานี ตกแต่งด้วยสีแดงเข้มและทอง มีทองจำนวนมากในบริเวณหอคอยนี้ เตียงสี่เสาของบ้านกริฟฟินดอร์ถูกตกแต่งด้วยผ้าห่มสีแดงเลือดนกผืนหนา เนื่องจากบนหอคอยลมค่อนข้างแรงในยามค่ำคืน อีกทั้งยังถูกตกแต่งเย็บปักถักร้อยด้วยสีทอง โคมระย้าทองคำจะเปล่งแสงสว่างเรืองรองทั่วไปทั้งหอนอน เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับหอคอยกริฟฟินดอร์แล้ว สำหรับ อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงหอคอยบ้านไหนใน อี พี ถัดไปก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้ Luna Rabbit Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย